มาพบจากช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะอุ้ยเมื่อวานแม่หมอก็ไม่ได้มาทำคลิปเนาะหมดจะยุ่งยุ่งอ่ะวันเนี้ย เมื่อวานเป็นวันไหว้เนาะวันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะ ก็ มาเริ่มกันเลยค่ะหัวข้อเรื่องอ่ะ คุณนี่ตัวจี๊ดเลยนะเอ้า ทำหลายๆคนพูดถึงแต่คุณอ่ะตัวจี๊ดยังไงจ๊ะ ขอดูหน่อยตัวจี๊ดในเรื่องอะไรตัวจี๊ดอะไรหรอเอออยากรู้อีกแล้วแม่หมอ อืมมาฟังเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ใหญ่ใหญ่อินเอ้ยไม่ใช่ใหญ่อินเนี่ยแม่หมอจะใช้คำผิด ทำไมวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นึกนึกพูดนึกคำพูดไม่ค่อยจะออก เหมือนจะติดอ่างเลย เออแต่ไม่เป็นไรอดทนฟังเสียงแม่หมอไปหน่อยแล้วกันเนาะ มาเลยค่ะสองใบแรกดูซิคุณนี่ตัวจี๊ดเลยนะตัวจี๊ดในเรื่องอะไรจ๊ะโอ้ยสองใบแรกมาจ้ะขอใบนี้โอ้โห หก หกไม้เท้าขึ้นใบแรกอ่ะอีกใบหนึ่งแมวใบนี้จ้ะขอใบนี้ โอ้โหขึ้นกับสองเหรียญด้วยอืม การเปลี่ยน การเปลี่ยนจากคนคนหนึ่งเป็นอีกคนคนหนึ่ง แม่หมอมองงี้นะใบแรกขึ้นหกวานหกไม้เท้า มันบ่งบอกถึงการลุยไปข้างหน้าการที่แบบคุณได้รับชัยชนะแล้ว เลขหกอ่ะ อ่าแล้วแถมขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งด้วยแถมขึ้นกับสองเหรียญอีกแล้วดูคุณดูสองเหรียญอันนี้นะจ๊ะเป็นเหมือนอะไรเหมือนเลขเลข infinity ไหมเอ้ไม่บอกพูดผิดปะ infinity ไม่ infinity อะไรก่อนเออ infinity ไหมอ่าบ่งบอกถึงอะไรไปเรื่อยๆจ้ะ การที่แบบว่า หมุนไปเรื่อยๆหรือก็คือการเดินทางนั่นแหละเออไปเรื่อยๆหรือจะพูดถึงการที่คุณใช้ชีวิตของคุณเนี่ย มันเลยเหมือนคล้ายๆหัวข้อนะคุณนี่มันตัวจี๊ดใบแรกก็จี๊ดอยู่แล้วจ้ะคุณดู มีคนเขาสนับสนุนคุณหรือมีคนเขาคอยดูจับตาดูคุณอยู่นะ ใบแรกขึ้นแบบนี้นะ คนชอบก็มีคนเกลียดก็มีนะ เพราะอะไรเพราะความสามารถของคุณ ตัวจี๊ดในเรื่องอะไรความเก่งความสามารถ แล้วเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเปลี่ยนไปได้เสมอเปลี่ยนทันเปลี่ยนไปเรื่อยๆความสามารถจะจะมาไม่จำกัดแบบว่าพอพอความสามารถอันนี้โผล่มาแล้วใช่ปะสักพักหนึ่งความสามารถอันใหม่คุณจะโผล่มาอีก นี่คือการที่แม่หมอบอกว่าคุณนี่มันตัวจี๊ดเลยนะ มันก็เลยทำหลายๆคนพูดถึงแต่คุณอ่าเพราะอันนี้แหละจ้ะความสามารถหลากหลาย พูดง่ายๆบางคนมีความสามารถแค่หนึ่งสองอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างเท่านั้นตัวคุณมันเกินกว่านั้นจ้ะ มันมีมากกว่านั้น อ่าเพราะ หกวาหน้าในใบแรกอีกต่างหากเด่นนะจ๊ะเป็นจุดเด่นจ้ะอืม เป็นคนที่มีจุดเด่น เออ หรือจะพวกเรียกเรียกง่ายๆ บางคนที่มีความโดดเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร บางคนอาจจะโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำ บางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องหน้าตา การพูด สมสมมติ อันนี้ อันนี้สมมติเฉยๆ คุณอาจจะเป็นเด็ก สมมติ สมมติเป็นเด็กก่อนนะ อันนี้สมมติเฉยๆนะ ไม่ได้ว่าว่าคุณเป็นเด็กนะ ตอนเด็กๆอ่ะ คุณอาจจะเป็นที่รักใคร่ของหมู่ญาติๆหรือคนทั่วไปที่เขาเคยเจอคุณ เขามองว่าเด็กคนนี้น่ารัก เด็กคนนี้อ่ะเรียบร้อยนั่นแหละความหมาย อ่า ประมาณอย่างนั้น เออ บอกเลยว่ามีเป็นคนที่มีจุดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆ เออ อ่ะ ต่อจ้ะ ดูสิ มันเลยเหมือน เหมือนฉายาคุณเนาะ อะไรนะ คุณนี่ตัวจี๊ดเลยนะ อืม อย่างบางคนนี่โดดเด่นใน ใน ในกลุ่ม เหมือนจะไม่เด่น แต่จริงๆเป็นคนที่เด่นที่สุดในกลุ่ม คุณเป็นแบบนั้นปะล่ะ อ่า ไม่หมอเชื่อว่าคุณเป็น โอ้โห เด่นไม่เด่นนี่ เก้าถ้วยออกมายืนยันอีกแล้วจ้ะ เก้าถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่สาม โอ้โห เด่นไม่เด่น คนชอบก็เยอะ โอ้โห ขึ้นกับราชินีพระจันทร์อีกต่างหาก เก้าถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่สาม ขอพูดเก้าถ้วยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยไปพูดราชินีพระจันทร์นะ ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่า เสน่ห์ในด้าน ด้านอะไร ด้านความสามารถ ได้บางคนอาจจะเสน่ห์ในด้าน เอ่อ การวางตัว การพูด หรือแม้กระทั่งการแต่งตัว หรือการแบบ เอ่อ นอบน้อม การแบบว่าใช้ชีวิตอะ เออ การที่แบบคนอื่นเขาเห็น เห็นคุณในชีวิตอะ เขาจะมองว่าคุณมีจุดเด่นบางสิ่งบางอย่าง หรือบาง บางคนอาจจะตัวเล็กก็ได้ ตัวเล็ก อาจจะไม่ได้สวยหรอก แต่ตัวเล็ก แต่ดูแล้วทำไมดูน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้สวยแต่น่ารักไง เออ อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะเก้าถ้วยอะเนาะ คุณเป็นเหมือนคนมีเสน่ห์อะ เออ เสน่ห์แบบ เสน่ห์เย้ายวน ไม่ ไม่ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงเท่านั้นนะ สมมุติคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะมีผู้หญิงมาชอบคุณเยอะ แล้วคุณอาจจะมีผู้ชายมาชอบคุณด้วย นี่คือความเด่นของคุณเลยนะนะ เออ มันเลยเหมือนหัวข้อเลย คุณมันตัวจี๊ดเลยนะ เออ บางคนอาจจะติดจี๊ดในเรื่องนี้ก็ได้นะ เออ หล่อสวย น่ารักอะไรอย่างนี้ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณหล่อ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณน่ารักก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะมองว่าคุณ คุณนี่สวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ความสวยของคนแต่ละคนมองมันก็ไม่เหมือนกันถูกปะ อืม แต่แม่หมอเชื่อเลย ว่าตัวคุณเป็นคนที่เด่นอยู่แล้วจ้ะ เออ มีความสามารถด้วย เป็น เป็นคนที่เหมือนจับ จับตัวได้ยากอะ เขาเรียกอะไรนะ เสน่ห์แพรวพราว เออ เสน่ห์แพรวพราว เออ แล้วแถมเนี่ย ตำแหน่งที่สี่คุณได้ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์บ่งบอกถึงนักบวชหญิงเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนจะเป็นคนที่มีคนชอบเยอะ หรือมีคนแบบรักคุณเยอะ หรือเป็นที่โดดเด่นของคนทั่วๆไปเนาะ แต่คุณเนี่ยมีความในด้านความมั่นคงอ่ะ มันพูดถึงตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนชอบทำบุญ ชอบเข้าวัดเข้าวา ชอบอ่ะ ชอบทำตัวแบบดูมีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบทำให้คนอื่นอยากรู้อะ เหมือนเหมือนหัวข้อคุณเป็นตัวจี๊ดอะ เขาก็เลยพูดถึง ดูเหมือนจะเป็นคนที่ว่าเหมือนหว่านเสน่ห์คนอื่น หรือเป็นคนที่มีคนอื่น มองเยอะชอบเยอะ แต่ทำไมเป็นคนที่เหมือนเข้าวัดเข้าวาล่ะ เอ่อเป็นคนที่แต่งตัวนะ แต่ทำไมชอบไปตักบาตรไปสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ล่ะ ประมาณนั้นอ่าแม่หมอบอกอย่างนี้นะ เพราะเพราะอะไร มันไม่จำเป็นนี่ คุณจะแต่งตัวโป๊หรือคุณจะแต่งตัวยังไง มันก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องเป็นแบบนั้นนี่ บางทีคุณอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้ถูกปะ คุณอาจจะชอบแบบ เหมือนเหมือนชอบตัวเองอะชอบชอบชอบตัวเองแต่งตัว ชอบการแต่งตัว หรือชอบมองคนอื่นแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องแต่งตัวโป๊แล้วจะไม่ไม่เข้าวัดนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแม่หมอมองงี้นะ มันเลยทำให้เขาพูดถึง พูดถึงคุณนั่นแหละเออ เพราะอะไร เพราะดูแปลกๆราชินีพระจันทร์คุณก็รู้มีทั้งดำทั้งขาว คุณมีทั้งความดีและไม่ดีอยู่ในตัวเอง แต่ละคนอาจจะมีความดีหรือไม่ดีแตกต่างกันแม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าลูกดวงแม่หมอแต่ละคนมีความไม่ดีอะไรบ้าง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ขี้โมโหง่ายก็ได้ อันนี้ก็เรียกว่าไม่ดีใช่ไหมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ถูกปะประมาณอย่างนั้นนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆอ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไรจ๊ะ ดูซิไพ่น้องหมีเนี่ย <laughs> อ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะสิบสอดขึ้นในตำแหน่งที่ห้า เจออะไรจ๊ะเนี่ย มันเลยทำให้คนอื่นพูดเลยว่าทำไมคุณเป็นตัวจี๊ดเลยนะ แม่หมอมองอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ระดับสิบดาบเลยนะ สิบดาบอยู่ในตำแหน่งที่ห้าโอ้โห ตอนนี้คุณเจออะไร บางคนเนี่ยเพิ่งจะเจอมันหมาดๆเลย หรือบางคนอาจจะเจอมานานแล้ว เพราะมันขึ้นอีกตัวหกสอดอยู่ในตำแหน่งที่หก แล้วเรื่องเรื่องนี้มันจำฝังในจิตใจ <laughs> ในจิตใจยันทุกวันนี้การใช้ชีวิตของคุณในทุกวันนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยหมอมองงี้นะ เพราะอะไร ระดับสิบสอดนี่คือร้ายแรงที่สุดในบรรดาที่แบบว่า เหมือนการใช้ชีวิตมาเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะล้มละลายเลยด้วยซ้ำบางคนเนี่ยอาจจะโดนเพื่อนหักหลัง บางคนเนี่ยอาจจะโดนคนรัก หรือครอบครัว อ่าแม่หมอมองงี้นะ แต่ การที่มันได้ไพ่สิบสอดอยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ย มันเป็นเรื่องดีนะแม่หมอมอง ถ้าเราไม่ได้เจอเรื่องไม่ดีเราจะผ่านชีวิตมาได้ยังไง ถูกปะ ถ้าเราไม่เจอเรื่องไม่ดี เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ไม่ดีหรือคนนี้ควรจะคบต่อหรือคนนี้ดีกับเรา อ่า อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่ได้สอนนะ ห้ามว่ากันนะ เพราะอะไรแม่หมอมองว่าคุณได้ไพ่สิบสอดอยู่ในตำแหน่งที่ห้าแล้วหกสอดอยู่ในตำแหน่งที่หกอ่ะ หกสอดเนี่ยพูดถึงการทิ้ง แม่หมอมองว่าเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยเจอมาที่มันทำให้คุณเหมือน จิตใจเศร้าหมองอ่ามืดๆอ่าดูแล้วไม่ค่อยมีสง่าราศีอะไรเงี้ย แม่หมอเชื่อว่าคุณผ่านมาได้แล้ว ใบสิบสอดขึ้นขึ้นมาในตำแหน่งที่ห้าบ่งบอกถึงตัวคุณอาจจะ รู้สึกกลัวว่าคุณจะเจออีกแม่หมอบอกเลยนะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่านับจากนี้คุณเจอระดับสิบสอดมาแล้วอะอะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว อ่าแถมขึ้นเนี่ยหกสอดอยู่ในตำแหน่งที่หกอะ มันผ่านมาแล้ว อะไรที่มันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปแม่หมอมองงี้นะเราเอาแค่ตรงนั้นมาเป็นบทเรียนของให้ใช้ชีวิตต่อก็พอ อ่าตัวคุณในบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันยังมีแบบแอบคิดบ้างแม่หมอเข้าใจ ทุกคนมีแอบคิดหมดแหละ แม้กระทั่งแม่หมอ แต่การที่คุณสิบสอดขึ้นกับ ราชินีพระจันทร์น่ะ มันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะแล้วแถมในบางคนน่ะเจอเรื่องอย่างนี้มาเปลี่ยนนิสัยเลยนะ อ่าเหมือนหมายหมายถึงว่าคุณเจอเรื่องสิบสอดมาแม่หมอไม่รู้หรอกคุณเจออะไรมามั่งแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันเนาะอาจจะโดนโกงโดนหักหลังโดนอะไร ที่มันร้ายแรงอ่ะ แล้วบางคนนี่อาจจะเจออุบัติเหตุร้ายแรงก็ได้แล้ว เปลี่ยนหรือในหรือในหรือในบางคนประมาณนี้นะหรือในบางคนเพราะขึ้นกับตัวหกสอดด้วย หรือในบางคน เหมือนตายไปแล้ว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 ก็เกิดมาใหม่ เหมือนเหมือนตายไปแล้วแล้วฟื้น อ่าฟื้นฟื้นกลับมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนดีเลยอะไรเงี้ย ดีนี่ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ดีนะหมายถึงว่าคุณอาจจะเปลี่ยนจากคนที่แบบว่ากินเหล้าอันนี้สมมติเฉยๆจากคนที่แบบว่าชอบกินเหล้าทุกวันแล้วพอฟื้นมาก็เปลี่ยนนิสัยไม่กินเหล้าแล้วเออตั้งใจหนุนไปเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญอะไรประมาณนี้นะอ่าเพราะขึ้นกับราชินีพระจันทร์อย่างที่แม่หมอบอกคุณมีทั้งดำทั้งขาวอยู่ในตัวเอง อืมอ่ะต่อ ดูสิโอ้สิบสอดอยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเพอเพอบางคนอาจจะเจออยู่ด้วยนะ หรือกำลังหาทางออกอยู่แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณหาได้นะ ทางออกของคุณน่ะคุณจะหาได้จ้ะ อุ้ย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 เหมือนไพ่มันจะไอ้นี่เนาะอ่ะต่อเดี๋ยวก่อน มีปัญหากับการสับไพ่อ่ะอ่ะขอใบนี้ โอ้โหเห็นปะ มาแล้วจ้านี่ นักรบถือถ้วยเอ้ยอีกใบหนึ่ง อืมมากับเด็กเหรียญด้วยอุ้ย อ่าการริเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างแม่หมอบอกแล้ว ว่าคุณผ่านมาได้อ่าคุณเปลี่ยนได้ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ฉายาตัวจี๊ดนะจ๊ะอ่าการที่เปลี่ยนตัวเองหรือการที่ไปหาอะไรเนี่ยคุณดูนะม้าสองอันเลย เหมือนกำลังจะเดินทางถูกปะให้หมอมองว่า มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ ขึ้นในตำแหน่งที่หนึ่งด้วย เหมือนการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันดีๆเอาเข้ามาจ้ะอะไรที่ไม่ดีเอาออกไป เหมือนคุณได้ไพ่ เด็กเหรียญเนี่ย เด็กเนี่ย เด็กถือเหรียญเนี่ย มันบ่งบอกถึงการที่แบบว่า พร้อมที่จะเริ่มใหม่ พร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะว่า แข็งอะพร้อมจะเริ่มเป็นเป็นคนที่แข็งขึ้นอะไรเงี้ย เก่งขึ้น พร้อมเปลี่ยนตัวเอง คุณอย่าลืมนะ คุณได้สิบสอดมา มันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้ว อ่า คุณเลยทำให้หลายๆคนต้องพูดถึงคุณนะจ๊ะ เพราะเขารู้ว่าคุณเจอระดับสิบสอดมา คนอื่นอ่ะอาจจะไม่ได้เจอเหมือนคุณไง เขาไม่รู้หรอกว่าคุณเจออะไรมั่ง อ่า แต่แม่หมอมองว่าการที่คุณเจอเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ เออ หรือการที่ทำให้เจอเรื่องอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น เรียนรู้การใช้ชีวิตของผู้คนหรือแม้กระทั่งตัวเอง อืม หรือการดูคน เอ่อ จากการโดน ใส่ร้าย นินทาอะไรเงี้ย หักหลังอะไรเงี้ย มันทำให้คุณเก่งขึ้นไหมหมอมองงี้นะ เพราะเด็กถือเหรียญอยู่ในตำแหน่งด้านจิตใจ คุณเป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนอยู่แล้ว พร้อมเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ อ่าหมอมองงี้นะอ่ะต่อ นี่ใบนี้นะจ๊ะ โห ดูไพ่นักบวชมากัน คุณดู คุณดูไพ่คุณนะไอ้ใบหนึ่ง อ่า ขึ้นกับตัวห้าสอดด้วยใช่ไหม แม่หมอบอกแล้วว่าคุณเนี่ยโหพร้อมจะยืนหยัด พร้อมจะต่อสู้นะจ๊ะ ดูนิ่งๆ ดูเหมือนจะไม่อะไรแต่รู้ทุกเรื่องเด้อ เออ อ่า เหมือน เหมือนจะเป็นคนที่ไม่ ไม่สู้ เหมือนจะเป็นคนที่แบบว่า เจอสิบสอดแล้วก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่จ้ะ ฉันเจอระดับสิบสอดมาแล้วเนี่ย โห อะไรก็จิ๊บจิ๊บสำหรับฉันแล้วจ้ะ อ่า ประมาณอย่างนั้น แม่หมอมองงี้นะ เพราะตำแหน่งที่สามคุณได้ไพ่ไปนี่ แน่ นั่งอยู่เฉยๆแล้วจ้ะ ออกแนวเหมือนพวกนักบวช เหมือน เหมือนเขา เหมือนเข้าใจชีวิต เหมือนเข้าใจผู้คนแล้วจ้ะ แถมขึ้นอีกตัวห้าสอดเอง มาในรูปแบบไหนก็พร้อมจ้ะ จะมาดีมาร้ายมาจ้ะ ฉันมีทั้งขาวทั้งดำด้วย นี่ ฉันมีทั้งด้านขาวและด้านดำ อยากได้ด้านไหนล่ะ อ่า ประมาณอย่างนั้น แม่หมอมองงี้นะ เพราะอะไร คุณถึงได้ฉายาตัวจี๊ดไง คำว่าตัวจี๊ดเนี่ยมันอาจจะคนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณมันจี๊ดนะ จี๊ดจี๊ดก็หมายว่าอะไร จี๊ดก็เหมือนคนที่แบบว่าเหมือนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะต่อ โอ้โห โอ้โห คุณดูนะ คุณดูไพ่นะ อ่ะอีกใบหนึ่ง Hierophant ขึ้นในตำแหน่งที่ห้า คุณดูนะ แล้วขึ้นพร้อมกับแปดวานในตำแหน่งที่หก สิบสอดอยู่ในตำแหน่งที่ห้า แล้วข้างล่างเป็น The Hierophant คือ คุณดูนะ คุณมีไพ่นักบวชเนี่ย ไม่หมอไม่หมอเห็นสามใบแล้วอะคุณดูว่าชีวิตคุณมันเปลี่ยนไปแค่ไหน แล้วนักบวชในตำแหน่งที่ห้าของคุณอันเนี้ย เออเขาเรียกพระสังฆราชเนาะ เมื่อเมื่อวันวันไหนไม่รู้แม่หมออ่านไปแม่หมอนึกไม่ออก หรือที่จะเรียกอีกอย่างคือนักบวชนักบวชผู้ชายเนาะ พระสังฆราชคุณรู้ไหมว่าคนที่จะได้ไพ่พระสังฆราชไม่ใช่ได้ว่าจะได้ง่ายๆแล้วอยู่ในตำแหน่งที่ห้าด้วย คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวชีวิตมาได้เยอะแค่ไหนใช่ปะคนที่เขารู้อ่ะ เขาตบมือให้คุณนะ เขายอมรับในความเก่งของคุณนะเขายอมรับในความสามารถของคุณนะ คุณอย่าลืมนะคุณดูไพ่ใบแรกข้างบนของคุณ มันบ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่เหมือนมุ่งไปข้างหน้า อย่างที่แม่หมอบอกคุณจะไปเรื่อยๆคุณจะเติบโตไปเรื่อยๆสมมุติวันนี้คุณอยู่ระดับนี้ วันข้างหน้าผ่านไปอีกสักสามสี่เดือนหรือปีหนึ่งคุณอาจจะเปลี่ยนเป็น สมมติว่าทุกวันนี้คุณยังต้องทำงานออฟฟิศอยู่ใช่ป่ะอันนี้สมมติแบบให้เห็นภาพนะ พอผ่านไปสักปีหนึ่งคุณเปลี่ยนไปเป็นนู่นเลยผู้จัดการหรือบอสเลยอะไรเงี้ย คุณจะมีแบบเนี้ยแบบก้าวกระโดดเลยขึ้นกับตัวแปดแปดไม้เท้าด้วย แล้วก้าวกระโดดของคุณแต่ละครั้งมันทำให้คนอื่นอ่ะ ต้องพูดถึงอ่ะ เลยยกให้คุณเป็นตัวจี๊ดเลยจ้ะอืม แม่หมอบอกเลยว่าคุณได้ตัวจี๊ดเข้ามาตัว ตัวจี๊ดมาจากตรงนี้แหละ อ๋อเจอสิบดาบมาก็ยังผ่านได้จ้ะ เจอเรื่องราวที่ทุกข์หนักที่สุดในชีวิตแล้วเจ็บหนักที่สุดแล้ว แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่แบบว่ามีคนเคารพนับถืออ่ะ เอ๊พระสังฆราชในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยมีคนเคารพนับถือจิตใจของคุณนะคุณดูนะอย่างที่แม่หมอบอกคุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลยนะ แล้วไปแบบก้าวกระโดดด้วยในบางคน ก้าวกระโดดจริงๆ จากคนที่เหมือนไม่มีไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นอาจจะมีบ้านไม่ใช่บ้านเดี๋ยวเขาเรียกอะไร มีห้องให้คนอื่นเช่ามีรถให้คนอื่นเช่าขับหรือหรือมีบ้านอีกสักสามสี่หลังผ่านไปสักไม่กี่ปีคุณมีบ้านอีกสามสี่หลังเพิ่มมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเขามองว่าคุณเอาล้มไปแล้วนี่คุณไม่มีตังค์แล้วนี่อยู่ดีๆมีมีบ้านได้ยังไงเพราะอะไรเพราะคุณสู้ คุณเป็นคนพร้อมต่อสู้อย่างที่แม่หมอบอกเนี่ย คุณพร้อมที่จะสู้อ่ะ แถมเป็นคนที่ไม่ได้หยุดอยู่กับที่เลยนะไม่นิ่งนะ ดูเหมือนจะเป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาก็จริงดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบ ดูดูไม่ออกดูมีอะไรลบลมคมในดูแปลกๆก็จริงแต่ การที่คุณเป็นแบบนั้น มันมาจากสิ่งที่คุณเจอแล้วมันทำให้คุณเหมือนเปลี่ยน ในบางคนอาจจะดูดูโตขึ้นเพราะเรื่องราวที่เจอมาก็ได้ไอ้บอกว่างี้นะ เพราะคุณมันตัวจี๊ดอ่ะเออไปบอกว่างี้อ่ะต่อสี่โหพระสังฆราชอยู่ในตำแหน่งที่ห้า คุณมีมีคนเขาพูดถึงคุณเนี่ยในแง่แบบ ที่แม่หมอบอกว่าทำหลายๆคนพูดถึงแต่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขาชอบคุณก็ได้นะ เขาคอยจะเอาเรื่องคุณมาพูดให้คนอื่นฟังอยู่เรื่อยๆ เขาจะบอกว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะล้มไปแล้วแต่ทำไมคุณกลับมาได้ใหม่แล้วกลับมา กลับมาใหม่ของคุณเนี่ย มันทำให้เหมือนพวกเขามองว่าคุณเป็นเหมือน เหมือนคนที่เหมือนแบบว่าเหมือนมีมีพรรคพวกอะ แต่จริงๆคุณอาจจะไม่ได้มีพรรคพวกนะแต่เขาชื่นชมอะคุณเข้าใจปะเออเหมือนเขาชื่นชมคุณอะเออประมาณอย่างนั้นอ่ะต่อ ต่อจ้า อีกสองใบสุดท้ายนะจ๊ะ อันนี้คืออะไร ห้าเหรียญ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ห้าเหรียญมาทำไมก่อน ขออีกใบ ใบนี้ ห้าเหรียญขึ้นกับ Justice อุ้ย อุ้ยแม่หมอมองงี้นะ ห้าเหรียญเนี่ยพูดถึงการที่แบบว่า ต้องใช้ชีวิต แบบ เหนื่อย ถึงจะเหนื่อย ถึงจะไม่มี แต่คุณไม่เคยไปขอยืมใครนะ คุณไม่เคยไปแบบ บอกว่า ขอความช่วยเหลือ แม่หมอมองงี้นะ เพราะมันขึ้นจาก Justice ตัวคุณเนี่ย ในบางคนเป็นเหมือนคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ แม่หมอนึกนึกไม่ออก เหมือนมีศักดิ์ศรีอะ เออ เหมือนเป็นคนมีศักดิ์ศรี ถึงจะไม่มีไม่มีนะ ถึงตัวคุณจะไม่มีไม่ตั้งแต่แม่หมอเปิดไพ่มาแม่หมอยังไม่เห็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลย แม่หมอบอกเลยว่าตัวคุณอะ อาจจะเป็นคนที่ไม่มีมากหรอก แต่ คุณ มีความเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ซื่อตรง รักความยุติธรรมมาก ถึงจะไม่มีก็จะไม่ขอร้องใครทั้งนั้น จะหาด้วยตัวเองจะทำให้ได้ด้วยตัวเอง มันเลยทำให้คนอื่นเขามองว่าคุณมันจี๊ด จี๊ดแบบขนาดไม่มีแล้วก็ยังไม่ขอความช่วยเหลือใครเลย แต่แม่หมอมองว่า คุณมีไพ่ พระสังฆราชอยู่ในตำแหน่งที่ห้า แม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ย จะมีคนมาคอยช่วยเหลือแบบลับๆ ลับๆก็อย่างเช่น เวลาคุณ ตกต่ำถึงที่สุดหรือคุณไม่มีที่สุดใช่ไหมมักจะมีอะไรมาช่วยคุณ เพราะอะไร เพราะแม่หมอมองว่าสิ่งที่มาช่วยคุณมันอาจจะเป็นบุญเก่าของคุณก็ได้ บุญที่คุณเคยสะสมมา หรือบุญที่คุณทำความดีให้กับคนอื่นเนี่ย สมมุติมีคนมาขอคำปรึกษาคุณหรือมาเล่าเรื่องความทุกข์ให้คุณฟังใช่ปะ คุณก็ได้บุญแล้วนะ นั่นแหละประมาณอย่างนั้น แต่ตัวคุณเนี่ยแม่หมอมองเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่าคุณจี๊ด จี๊ดเนี่ยแล้วอย่างที่แม่หมอเข้าใจเนี่ย จี๊ดก็คือถึงคุณจะไม่มีคุณเป็นคนรักศักดิ์ศรีอะ ไม่มีก็ไม่ขอไม่ขอ ไม่ขอความช่วยเหลือนะ ไม่มีฉันก็ไม่ฉันก็ใช้เท่าที่ไม่มีนั่นแหละ ประมาณอย่างนี้นะแม่หมอมองอย่างนี้นะเพราะตั้งแต่เปิดไพ่มาเนี่ยยังไม่มีไพ่เหรียญที่แบบว่าเป็นเหรียญใหญ่เลยสองเหรียญนี่ก็บ่งบอกถึงการต้องใช้ใช้แบบ หมุนเงินอ่ะเหมือนการหมุนเงินอ่ะเออประมาณอย่างนั้น แต่แม่หมอเชื่อว่า บางทีการที่เขามองว่าเราจี๊ดอ่ะอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเราก็ได้ อาจจะพูดถึงแบบ เป็นคนที่แบบเออรักศักดิ์ศรีเนาะเป็นคนที่แบบว่า ซื่อสัตย์เนาะเป็นคนที่เป็นคนดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดถึงเรื่องนี้แหละแล้วก็เป็นคนที่สู้เนาะสู้คนเนี่ยมันห้าสอนในตำแหน่งที่สี่ด้วยมันมีคนคิดไม่ดีกับคุณอยู่แล้ว คุณสู้อะ แล้วคุณรู้ด้วยว่าใคร ก็คือไอ้พวกที่อาจจะพูดถึงไม่ดี พูดถึงคุณไม่ดีแหละ อ่าแม่หมอมองงี้นะ นี่ก็คือจบแหละ คุณมันตัวจี๊ดเลยนะจี๊ดอยู่แล้วจ้ะ จี๊ดไม่จี๊ดดูไพ่ใบสุดท้ายดิ Justice เนี่ย จี๊ดนะเป็นคนมีความรู้นะจ๊ะ ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ฉันมีความรู้จ้ะ พูดง่ายๆฉันฉลาดอ่าประมาณอย่างนั้นก็คือตัวคุณฉลาด จะมา จะมาทำแบบว่าใส่ร้ายคุณหรือมากลั่นแกล้งอะไรคุณไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะมากลั่นแกล้งคุณได้ง่ายๆนะ นี่พร้อมสู้นะจ๊ะเออ ดูเหมือนจะเป็นคน ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับใครแต่เวลามี มีปัญหาก็พร้อมฉะนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณอย่างนั้น อันนี้ก็จบเดี๋ยวจบจบจริงๆแล้วตอนเนี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครที่ support ครอบครัวแม่หมอเนาะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเนาะสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ